สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่น pick a card กับปันในหัวข้อที่ว่าข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงไม่อินไม่ซีเรียสจนมากเกินไป ดูไปเป็นแนวทางเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตความรักความสัมพันธ์ เรามาดูดวงอยากให้ดวงดูเรา แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะอ่ะทีนี้เรามาเลือกทีมไพ่กันดีกว่าค่ะ เวลา time stamp เดี๋ยวปันจะลงไว้ให้ที่รายละเอียดคลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์ด้านล่างให้นะคะ หลับตานึกถึงหน้าของคนคนนั้นของคนที่คุณคุยอยู่ด้วยที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ ลืมตามาชอบไพ่ทีมไหนให้เลือกทีมนั้นนะคะ ทีม A ทีม B แล้วก็ทีม C ค่ะ ปันให้เวลาเลือกทีมไพ่ห้าวินาทีนะคะ ค่ะสำหรับชาวทีม A นะคะที่เลือกไพ่ใบนี้นะ การอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิง ไม่อินไม่ซีเรียสแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ทีนี้มาดูพลังงานของตัวคุณทีม A ก่อน ชาวทีม A พลังงานของชาวทีม A เป็นยังไงบ้างในตอนนี้ The World เด็กถือไม้เท้า แปดดาบ The Sun โอเค ในตอนนี้เหมือน ในตอนนี้แปดดาบคือคุณได้เจอความสัมพันธ์หรือคุณมี คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต ไม่ว่าที่จะเป็นการรีเซ็ตชีวิตใหม่เลย การเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เรียนรู้ศึกษาใจคอกับใครสักคนหนึ่งอยู่ คุณถูกใจคนคนนี้มาก แต่ในบางคนเนี่ยเหมือนเฝ้ารอการได้พบได้เจอกัน เพราะคุณคิดว่าการได้พบการได้เจอกันเนี่ย มันจะทำให้คุณกล้า หรือคุณจะดูเขาออกในสิ่งที่เขารู้สึก คุณอยากได้คุณเหมือนคนที่แบบว่า อยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์เนี้ย แต่ตอนเนี้ยยังไม่เห็นทางที่จะเดินไปต่อกับความสัมพันธ์นี้เลย คุณอยากที่จะให้เขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้กับเขา แล้วคุณเองคุณก็รอเวลาในการเปิดเผยความในใจที่คุณจะมีให้กับเขาเหมือนกัน คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความสนุกอยู่ในตัวพอสมควร แต่มาเจอกับความสัมพันธ์นี้อาจที่จะมี หนึ่ง เวลาไม่ตรงกัน หรือแม้กระทั่งระยะทาง หรือไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่างที่มันไม่ตรงกัน แต่คุณก็ ก็ยังมีความเข้ากันได้อยู่ เฝ้ารอ เฝ้ารอการมาพบมาเจอกัน คุณอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันชัดเจน มันเป็นจริงเป็นจังขึ้นมา คุณอยากที่จะ คอมมิตเมนต์ ไม่อยากที่จะอยู่อะไรกับอะไรที่แบบ คลุมเครือหรืออะไรที่แบบไม่มีความชัดเจน ไม่มีความมั่นใจ เพราะคุณคิดว่าคุณจะได้แบบ เฮ้ย จะได้ไม่เสียเวลาชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ยังให้โอกาสเขา คุณก็ยังรอเขาอยู่นะคะ แล้วพลังงานของเขาเป็นยังไง พลังงานของเขาเป็นยังไง สามไม้เท้า ปันก็มองว่าเขาเองเขาก็ รอที่จะพบที่จะเจอคุณเหมือนกันนะ คนเนี้ย หกไม้เท้านี่ไง The Hermit Strength เขาก่อนหน้า ก่อนหน้าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดที่จะอยากมีความรักเท่าไหร่หรอก เขาอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตซะมากกว่า นะคะ เขาไม่ถึงกับใช้ชีวิตไปวันๆนะ แต่เขามีเป้าหมายโฟกัสที่ชัดเจนมากโดยไม่วอกแวกเลย แต่พอมาเจอคุณแล้วเนี่ย คุณไปทำให้คุณลุงที่อยู่ในถ้ำอ่ะ มีหัวใจ พองโตขึ้นอีกครั้ง เขาจากคนที่ไม่ ไม่สนใจในเรื่องความ ในเรื่องรักๆใคร่ๆแล้ว แต่พอมาเจอคุณ ทำให้เขาแบบ คุณลุงคนนี้อยากที่จะมีความรัก แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย ภาวะความเป็นผู้นำเขาเองเขาก็สูง เขาอยากที่จะดูแลคุณ อยากที่จะปก ปกป้องคุณ อยากที่จะให้คุณรับรู้ว่า เฮ้ย เขาก็เป็นผู้นำคุณได้นะ เขาแพ้ทางในความอ่อนโยนคุณมากๆ ถ้าคุณทีม A ถามว่าจะทำยังไงให้เขาคอมมิตเมนต์คุณอ่อนโยนกับเขาเยอะๆค่ะ เป็นวาไรตี้ เป็นความสุข เป็นคนที่คิดบวก เป็นคนที่มีความสดชื่นแจ่มใส ก็พอ คุณเอาเขาอยู่แน่นอนเลยคนคนนี้ มาดูกันแล้วข้อความที่เขา อยากที่จะบอกคุณนะ เขาอะ เขาไม่ใช่คนที่อยากไม่อยากมีความรักหรอก แต่ ความคิดของเขา ความในใจของเขา คำตอบที่อยู่ในใจของเขา เขารู้ดี เขารู้ว่าเขาต้องการความสัมพันธ์แบบไหน เขารู้ว่าเขาต้องการความสัมพันธ์แบบไหน เขารู้ว่าเขาเนี่ย เป็นคนปิดหัวใจตลอดมา เพราะเขายังไม่เจอคนที่ตอบโจทย์ในใจเขาได้ จนเขาได้มาเจอคุณ คุณเป็นคนเปิดประตูหัวใจของเขา อืม แม้ว่าคุณกับเขาจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน แม้ว่าคุณกับเขายังไม่ได้เจอกัน แต่ความรักความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเนี่ย มันอยู่เหนือพื้นที่และเวลา ไม่ได้มีอะไรลดน้อยลงไปเลย เมื่อถึงเวลา เมื่อถึงเวลาที่คุณกับเขา ได้เจอกัน เมื่อนั้น เขาจะเป็นคนที่หล่อเลี้ยงความสัมพันธ์นี้ให้อยู่ตราบนานเท่านานด้วยตัวเขาเอง คุณมีความสัมพันธ์ คุณมีความสำคัญต่อชีวิตรักของเขาอย่างมาก เขาจะทำให้มันดีขึ้น ในสิ่งที่เขา อยากที่จะบอกคุณคือ คุณกับเขาจะได้พบได้อยู่ด้วยกันแน่นอน และการที่เขาคิดตลอดเวลาว่าการที่เขาได้อยู่กับคุณเนี่ย มันคือความสุขที่แท้จริงที่เขารอคอยมานานแสนนาน คุณทำให้เขาเป็นคนที่กล้าที่จะรักเป็น และเป็นคนที่ทำให้เขากล้าที่จะให้อภัยเป็น เขาอาจเขาอาจที่จะคือใครทำผิดกับเขานิดหน่อยเขาไม่ให้อภัยเลย ตัดขาดเททิ้งง่ายๆเลย แต่ตัวคุณเองเป็นคนที่ทำให้เขาได้ยืดหยุ่นเป็นแม้กระทั่งยืดหยุ่นกับตัวเขาเองอะเป็น เขาเชื่อในเรื่องโชคชะตา เขาเชื่อมากกว่าที่คุณรู้อีก และเขาเชื่อว่าโชคชะตานำพาให้คุณได้มาเจอกับเขา คุณทำให้เขามี passion ในการใช้ชีวิต คุณทำให้เขามีความสุขทุกครั้งที่เขาได้ลืมตามา คุณเป็นแรงบันดาลใจในหลายๆอย่างในชีวิตของเขา จบแล้ว ทีนี้มาไพ่คำแนะนำ ไพ่คำแนะนำอยากที่จะบอกคุณว่า ถ้าคุณมีความเชื่อมั่น สิ่งที่คุณต้องมีตอนนี้คือความเชื่อมั่น คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ หากคุณมีความเชื่อมั่นและศรัทธา จงมองโลกในแง่ดีและเชื่อว่าสิ่งที่คุณปรารถนาสามารถจะเป็นจริงได้ อย่าให้ความคิดด้านลบมาฉุดรั้งคุณ กฎแรงกฎแห่งแรงดึงดูดจะนำสิ่งที่คุณเชื่อมาให้คุณ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณสมควรที่จะได้รับสิ่งที่ดี คุณก็จะดึงดูดความสุขเข้ามา ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณเกิดความสงสัย ลังเลใจ ไม่เชื่อว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ พลังงานความคิดนั้นก็จะดึงดูดเหตุการณ์ที่คุณเชื่อมาให้คุณ ดังนั้นจงศรัทธาในตัวเองและศรัทธาในความคิดความฝันของคุณนะคะสำหรับชาวทีม A ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ดีค่ะสำหรับชาวทีม B นะคะที่เลือกไพ่ใบนี้นะ การอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นอาจมีตรงบ้าง หรือไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะ ไม่อินแล้วก็ไม่ซีเรียสจนมากเกินไป ดูไปเป็นแนวทางเป็น guideline ในการดำเนินชีวิต ความรักความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูดวงอย่าให้ดวงดูเรานะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไปด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ มาดูพลังงานของชาวทีม B ก่อนตอนนี้เป็นยังไงบ้าง พลังงานชาวทีม B หนึ่งไม้เท้า อืมอืม หนึ่งไม้เท้า แปดเหรียญ ราชาถือถ้วย คุณได้เจอคนที่แบบว่ามีความเคมีตรงกัน มีความเหมือนกันอะไรในหลายๆอย่าง มีความเข้ากันได้ คุณได้เจอคนที่คุณถูกใจถูกคอ มีการเริ่มความสัมพันธ์ บางคนเป็นคนที่แบบสถานะไม่ชัดเจนก็จริง แต่รับรู้ว่าโอเค เป็นคนคุยกัน ศึกษาดูใจกัน แล้วคุณรู้สึกว่ามันมีความเข้ากันได้มากๆ ตัวเขาเองเนี่ย ตัวคุณ ตัวเขาเองเนี่ยเหมือนมีแรงดึงดูดต่อคุณมากๆ คุณอยากที่จะเริ่มความสัมพันธ์อะไรที่มันเหมือนชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม คุณ คุณเหมือนได้เจอคนที่แบบมี มีอะไรเหมือนเหมือนกันน่ะ แต่ความสัมพันธ์คุณมองว่ามันดูนิ่งๆ มันดูนิ่งๆ เพราะเขาทำอะไรเดิมๆ ซ้ำๆ อะไรเดิมๆ ซ้ำๆ จนบางครั้งคุณก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย เบื่อเบื่อ แต่คุณก็พยายามควบคุมอารมณ์ที่มันขุ่นมัวเอาไว้ คุณพยายามที่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี คุณได้เจอคนที่แบบคุณอยากดูแลด้วยก็ได้นะ หรือว่าคุณอยากที่จะแบบว่าเห็นเขายิ้ม เห็นเขาหัวเราะ คุณอยากแก้ไขปัญหาหรือช่วยในเรื่องราวต่างๆที่เขาพบเจอในชีวิตเหมือนกันน่ะ คุณเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากๆเลยด้วย ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว เป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยนะคะ แต่ในบางครั้งการที่เราช่วยคนอื่นมากๆ มันก็ทำให้เราเหนื่อยเหมือนกัน แต่คุณพยายามคีปลุกคือคีปคูลว่า โอเค ฉันไม่เหนื่อย ฉันยังไหว อารมณ์ประมาณนี้ คุณเก็บซ่อนความอ่อนแอเอาไว้ในใจ คุณนิ่งมากยิ่งขึ้น คุณมีเหตุผลมากยิ่งขึ้น คุณอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มัน มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะ มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอะ The Magician คุณเชื่อในเรื่องของจักรวาล แล้วก็โชคชะตานำพามาให้เจอกัน คุณเชื่อในเรื่องจิตวิญญาณด้วย แต่ตัวคุณเองเนี่ยอยากที่จะช่วยเหลือเขามากๆ คนของคุณอาจที่จะมีปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิต คุณชอบให้กำลังใจเขา คุณชอบให้ข้อคิดเขานะคะ เอิ่ม The Magician คุณอยากที่จะเป็นคนรักที่ดีอะ ให้กับเขา คุณคิดว่าคุณ คุณสนใจในตัวเขาอยู่มากเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมือนเหมือนยังไม่โอเพนให้คุณมากสักเท่าไหร่นะ นะคะ ปันว่าไม่ใช่ไม่โอเพนหรอก แต่บางครั้งอะจมูล จมูลบางครั้งอารมณ์ฮอร์โมนมันมีส่งผลต่อชาวทีม B อยู่มากๆอยู่เหมือนกันนะ ทีนี้มาดูในพลังงานของเขาเป็นยังไง หกไม้เท้า เด็กถือดาบ อัศวินถือถ้วย ราชาถือไม้เท้า ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงเหมือนคนที่มุ่งมั่นเป้าไปในเป้าหมายในชีวิตของเขามากๆเลยนะ เหมือนคนที่พยายามทุ่มเทให้กับการทำงานมากๆ ถามว่าโฟกัสในเรื่องของความรักไหม ไม่โฟกัส แต่อยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา เพราะเขาคิดว่าวันใดวันหนึ่งที่เขาพร้อมแล้ว หรือวันใดวันหนึ่งที่เขาแบบว่าอะเขาไม่ห่วงในเรื่องของการงานและ เขาประสบความสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่งแล้ว เมื่อนั้นน่ะ ปันว่าเขาจะสารภาพความในใจ ที่เขามีให้กับคุณฟัง เขาอยากที่จะทำให้คุณภาคภูมิใจในตัวเขา แล้วตอนนี้เขาก็เอง เขาเองเขาก็คอยแอบดูแอบส่อง แอบตามติดสตอรี่ชีวิตของคุณอยู่นะ แล้วเขาชอบมองเวลาคุณที่เวลาคุณโพสต์อะไรที่มันด้าน positive หรือรูปอะไรที่มันเป็นรูปน่ารักสดใสอ่ะ เพราะว่าตรง ตรงเนี้ยปันมองว่าเขามองว่าคุณเป็นความสุข ให้กับเขา เป็นความสุขที่แบบว่าอ่ะเขาทำงานเหนื่อยๆมา หรือเขาเบื่อๆเซ็งๆในชีวิตมา พอเขาได้พูดได้คุยกับคุณเนี่ย ความเบื่อหน่าย ความทุกข์ในใจมันหายไป ทีนี้มาดูข้อความในใจของเขาที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ อืม ข้อความในใจที่เขาอยากบอกคุณ เขาเองเนี่ยชอบจินตนาการ ภาพว่าเขาได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับคุณ ว่าเขาได้อยู่บ้านหลังเดียวกันกับคุณ ว่าเขาได้มีคุณดูแลใกล้ชิดอยู่กันกับเขา และเขาก็ได้ดูแลคุณ เขา เขาอยากทำอะไรที่แบบในบางครั้งนะ เขาคิดว่ายังไงรู้บ้างไหม เขาคิดว่าบางครั้งไอ้พิธีรีตอง ไอ้การแต่งงานการขอมั่นหมาย เขาไม่อยากที่จะรีรอหรืออยากไม่อยากที่จะทำพวกนั้น อยากที่จะข้ามขั้นตอนไปเลยซะด้วยซ้ำ เขาเชื่อว่าคุณเนี่ยคือเนื้อคู่ของเขา คุณอาจที่ไม่เชื่อว่าเขาเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณโซลเมทหรอ นี่เป็นไพ่แห่งโซลเมท เขาเชื่อค่ะว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา คนที่มาทำให้ชีวิตของเขารู้จักคำว่ารักมากยิ่งขึ้น เขาไม่อยากรีบร้อนในความสัมพันธ์เพราะเขาเชื่อในเรื่องของการบ่มเพาะความผูกพัน เขาไม่เคยผูกพันกับใครแบบนี้ แต่เขาผูกพันกับคุณ และยิ่งเวลานานวันมันไม่ได้ทำให้ความรักลดน้อยลงเลย มีแต่ทำให้มากขึ้นซะด้วยซ้ำ เขาไม่อยากที่จะรีบร้อนในการคบกัน เขาอยากที่จะให้คุณเรียนรู้ในข้อเสียของเขาบ้าง ไม่ใช่เรียนรู้แต่ข้อดี เพราะว่าถ้าเกิดได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้ว เขาไม่อยากที่จะมีปัญหาอะไรที่มันไม่เข้าใจกัน มันทำให้เลิกลากันได้ง่าย คุณเองเนี่ยไปเหมือนเป็นเหมือนกระจกสะท้อนตัวตนเขา คนเราทุกคนค่ะ มีสิ่งที่ทั้งชอบและไม่ชอบในตัวคุณ ในตัวของตัวเอง คุณเป็นทุกอย่างของเขาอะ คุณเป็นทุกอย่าง คุณแบบมีความเหมือนกัน มีความทุกอย่างเหมือนกระจกส่องกัน เหมือนแฝดกันเกิดมา แล้วมันทำให้เขาแบบ เฮ้ย บางครั้งเราก็มีข้อเสียนึกออกใช่ไหม ทุกคนมันมีข้อเสียหมด แล้วในข้อเสียของเขา ในข้อเสียของคุณน่ะ มันเป็นข้อเสียของเขาที่เขากลัวว่าคุณจะทำแบบนั้นกับเขาอะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันเขาเนี่ย เขาเคย เขารู้ว่าคุณก็เคยมีความรักที่ไม่สมหวังมาก่อน เขาเองก็เป็นเหมือนกัน แต่ไอความรักไม่สมหวังในของเขาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขายังลืมคนเก่าไม่ได้ แต่ในจังหวะเวลานั้นเนี่ย เขายังไม่ดีพอ แล้วเขาอยากที่จะทำทุกอย่างเนี่ย ทำตัวเขาอะให้ดีขึ้นก่อน เขาเชื่อในเรื่องของโชคชะตา เขาเฝ้าตามติดเนี่ย follow เขาเฝ้าตามติดคุณ แอบส่องชีวิตคุณ เพราะเขาคิดว่าคุณคือหัวใจของเขา และคุณทำให้เขารู้ว่า และเชื่อว่ารักแท้นั้นมีอยู่จริง แล้วเขาก็มีรักแท้ให้กับคุณเหมือนกัน ที่นี่ไพ่คำแนะนำอยากที่จะบอกคุณว่า ขอให้ฟื้นฟูสุขภาพจิตสุขภาพใจของตัวเองให้ดี ในบางครั้งอารมณ์ที่มันน้อยใจ อารมณ์ที่มันเศร้าเสียใจ หรืออารมณ์แบบนอนซมเนี่ย คุณลองเลือกทานอาหารที่มันมีผลต่อฮอร์โมนบ้าง เช่น ข้าวไรซ์เบอร์รี่ น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ในเซเว่นก็ได้ค่ะ หรือเป็นนมดีน่างาดำ กล้วยหอม มันจะมี แล้วก็การวิ่งก็ได้ วิ่งอยู่กับที่ก็ได้ เปิดสักเพลงสองเพลง แล้ววิ่งไประหว่างฟังเพลง เพลงที่มันสนุกสนานนะ คุณจะรู้สึกว่าฮอร์โมนของคุณหรืออารมณ์ของคุณเนี่ยมันดีขึ้น ไพ่ให้คุณจัดการในเรื่องของการทานอาหารและการออกกำลังกายที่มันส่งผลต่อฮอร์โมนและอารมณ์ แล้วคุณจะรับรู้ถึงอะไรที่แบบมองโลกแง่บวกได้ง่ายขึ้นมากๆนะคะสำหรับชาวทีม B ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ดีค่ะสำหรับชาวทีม C นะคะที่เลือกไพ่ใบนี้นะ การอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นอาจมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิง ไม่อิน แล้วก็ไม่ซีเรียสจนมากเกินไป ดูไปเป็นแนวทาง เป็น guideline ในการดำเนินชีวิตความรักความสัมพันธ์นะ เรามาดูดวง อย่าให้ดวงดูเรา แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อ่ะ ทีนี้มา มาดูกันในพลังงานของคุณก่อนเป็นยังไง เด็กถือดาบ ราชาถือดาบ พลังงานในตัวชาวทีม C เนี่ย เป็นยังไง Temperance เหมือนคุณอยู่ในช่วงปรับสมดุลจิตใจอยู่อะไปโกรธไปขมึงทึงใครมา หรือการบล็อกปิดกั้นทางความรู้สึกกันเกิดขึ้น แต่คุณเองคุณก็แอบดูแอบส่องเขา อยู่เหมือนกันนะ แอบส่องความรู้สึกของเขาเหมือนเวลาที่คุณมาดูคลิปปันนี่ไง คุณอยากอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน คุณต้องการความรักความสัมพันธ์ที่แบบผู้ใหญ่ที่มันไม่เสี่ยงต่อการเลิกลากันได้ง่าย คุณเหมือนรอจังหวะรอโอกาสในการพูดความในใจว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ชัดเจนอย่างเงี้ย ฉันคิดว่ามัน มันเสี่ยงต่อฉัน ฉันรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ปลอดภัยนะ คุณเหมือนพร้อมที่จะแบบว่าพร้อมที่จะ move on อะ แต่ คนที่แสดงแบบนี้ คนที่ทำออกมาแบบนี้จิตใจเปราะบางมาก คุณอยากที่จะเข้าใจเขาในสิ่งที่เขาเป็น คุณพยายามปรับตัวปรับสมดุลให้ให้ความสัมพันธ์มันอยู่ตรงกลาง ไม่ให้มากเกินไป ไม่ให้น้อยเกินไป จนบางครั้งตัวคุณเองรู้สึกอึดอัดบ้างด้วยในบางที มาดูพลังงานของเขาเป็นยังไง พลังงานในความรักความสัมอ่าพลังงานของคนคนนั้นที่คุณทีม B ถามถึงเป็นยังไง Judgment เขาเชื่อในเรื่องของโชคชะตานำพาราชาถือถ้วย มา ให้คุณมาให้เขาเนี่ยได้เจอกับคุณ เขาพยายามควบคุมอารมณ์ตัวของเขาเหมือนกันไม่ให้มากเกินไปไม่ให้น้อยเกินไป เขาเองเขาก็อยากที่จะเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณนะ อยากที่จะให้คุณภาคภูมิใจในตัวเขา อยากที่จะให้คุณได้รู้ว่าเขาก็เป็นผู้นำคุณได้เหมือนกัน อยากที่จะช่วยเหลือคุณ อยากที่จะดูแลคุณ คุณเนี่ยไปเป็นความสุขให้กับเขา คุณไปเป็นพลังงาน judgment มันเป็นไพ่แห่งเทวดาประจำตัว คุณเหมือนไปเป็นเทวดาประจำตัวให้เขาอยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม อีกทั้งคุณยังไปปลุกชุบชีวิตเขาด้วยในบางคน ไปชุบชีวิตเลยจากคนที่เซ็งกระตายใช้ชีวิตไปวันๆ อยากที่จะมีความ อยากที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น เหมือนคุณไปให้พลังงานเขาค่อนข้างที่จะมากเลยอะ คุณน่าจะมีอะไรมากกว่าเขาในหลายๆอย่างนะ เพราะไม่นั้นคนคนหนึ่งที่ไปให้พลังงานคนคนนี้ได้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ สองถ้วย เขาอยากที่จะสารภาพความในใจกับคุณ อยากที่จะชวนคุณออกไปกินข้าว เขารับรู้ถึงความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขา แล้วเขาก็อยากบอกคุณเหมือนกันว่าเขาก็มีความรู้สึกเดียวกันกับคุณ แต่เขาจะมูล เหมือนคนที่กลัว คนที่ไม่มีความมั่นใจ เขาอาจที่จะเคยเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันแย่มา หรือเป็นคนที่แม้กระทั่งถูกครอบครัวบูลลี่ เพื่อนบูลลี่อย่างนี้ก็ได้ ทำให้ในบางครั้งอารมณ์เขาก็มีอารมณ์เหมือนน้ำขึ้นน้ำลงเหมือนกัน เขาเลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ แต่ก็อยากที่จะมีคุณอยู่ด้วย ทีนี้มาดูข้อความในใจของเขานะคะ ข้อความในใจที่ ที่เขามีกับคุณ นี่ไง power อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวปันหยิบไพ่แป๊บนึง เออ คุณเป็นพลังงานหล่อเลี้ยงชีวิตเขาเลยนะ คุณมีพลังที่ชุบชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยที่นอนตายไปแล้วเนี่ย ขึ้นลุกขึ้นมา แล้วคุณเขากลัวว่า คุณมีพลังมากจนคุณสามารถ คือคุณจะทิ้งเขาเมื่อไหร่ก็ได้อะ เขากลัวคุณจะทิ้งเขาไป เขากลัวว่าวันใดวันหนึ่งคุณจะปฏิเสธเขา เขากลัว เขาอยากบอกคุณว่าอย่าเพิ่งตัดสินเขาด้วยอารมณ์และความรู้สึก เขา ไม่อยากที่จะให้คุณแบบตัดสินใจทำอะไรบูมบามวู่วาม บางครั้งอ่ะเขาท้อแท้ เขาเหนื่อยกับชีวิต ไม่มีแรงลุกจะทำอะไรเลย แล้วมันเลยบางครั้งทำให้คุณคิดว่าเฉยชาหรือเย็นชา แต่เปล่าเลยเขาไม่ได้เย็นชา แต่ในช่วงที่เขาเงียบหรือช่วงที่เขาแบบไม่ได้หวานดูเย็นชา คุณจงรู้ไว้เถอะ พลังงานเขาแบตเขาจะหมด เขาอยากขอบคุณคุณ คุณเหมือนเป็นพรแห่งรัก สำหรับเขา หัวใจที่คุณมีให้กับเขา ความรู้สึกดีๆ ทุกๆอย่าง ทุกๆสิ่งที่คุณทำให้กับเขา มันมีความหมายกับเขามากๆ เขาอยากที่จะมีช่วงเวลาได้ใกล้ชิดได้สร้างความทรงจำที่มันมีความสุขกับคุณ เมื่อไหร่ที่เวลาที่เขาท้อแท้ เวลาที่เขาสิ้นหวังในชีวิต เขาชอบนึกถึงภาพที่มันมีความสุขร่วมกัน แล้วเขาอยากขอร้องคุณว่า คุณช่วยสร้างภาพความสุขให้กับเขาได้ไหม อีกต่อไปเรื่อยๆ เขาเหงานะ คนคนนี้เป็นคนที่ขี้เหงามากๆ เขาไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้ว เมื่อเขาได้มาเจอคุณ เขาเชื่อว่าคุณคือคู่ตั้งแต่อดีตชาติของเขา คุณทำให้เขาโชคดีในเรื่องของความรัก และคุณเป็น Lucky in Love คุณเป็นความโชคดีสำหรับเขา ไพ่แนะนำอยากที่จะบอกคุณว่าสิ่งดีๆมันจะมาถึงในช่วงวันเวลาที่เหมาะสม ตัวคุณเอง ตัวชาวทีม C เอง คุณสมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ จงเชื่อมั่นในสิ่งที่จักรวาลจัดสรรให้คุณ จงเชื่อมั่นในสิ่งที่จักรวาลมอบให้คุณ ในบางครั้งตอนนี้เราอาจที่จะมองไม่เห็นทาง แต่เมื่อไหร่ที่มันถึงเวลา อะไรก็ไม่สามารถปิดกั้นความรักของคุณทั้งคู่ได้นะคะ สำหรับชาวทีม C ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย